น้ำมันเดินเข้ามาแล้วน้ำมันเดิน
ดำทิมไป
วาบเลยครับสมาชิกวาบเลย
เออหิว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 ดำหิวดำหิวดำหิว ดำหิวดำหิวดำหิวเอ้ย
เดินจี้ก็มาเดินจี้มา
ดำอัดไปดำทิมไป
แทงได้แทงกว่า
โอ้สมาธิเอ้ย เอ้ยสมาธิเอ้ย
แทงวาบเลย
ไอ้แดงมาจะแดงมาจะได้ดำนี่ไป แดงตั้งสติได้ก่อน ดำนี่เปิดหัวมาบุกอัดเดินเข้าเลยนะ ดำหิวติดไปนะหิวติดสองทีนะครับ มือแดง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 
ทำตาไม่รู้ครับทำตาไม่รู้ครับน้ำมันเข้ามาทำตาไม่รู้เปิดซึ่งแทงซ้ายแทงขวาหิ้วไปถึงที่แล้วครับ
มานะมือแดงนะมือแดง
ไอ้ดำทิมไปไอ้แดงแดงมา
แทงแล้วครับแทงแล้วแทงแล้ว
โต้ไป
เฮ้ยดำแทงไป
น้ำมันแทงไป
สามสองรองนะ
ราคาอยู่แดงราคาอยู่แดงราคายังอยู่แดงนะครับก็เจือเทียนเจือเทียนเจือ
เปิดหัวทีแรกก็โดนหิ้วเลยแดงเราดีนะยังทนแผลครับยังทนแผล
ราคาอยู่แดงราคาอยู่แดงครับ
เฮ้ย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 
แดงหวาบเลยแดงหวาบเลย
ทางนะ
น้ำมันก็ช่วยนะถ้ามายิงน้ำมันก็ช่วยนะ
ดำเข่าอยู่ในนะไอ้
ทางไป
แทงไป
ดำแทงไป
ไม่โต้กับทีนี้ไม่โต้
ตัวนี้แทงไม่ได้ครับ มือแดงครับแดงห้าสี่ต่อครับแดงห้าสี่ต่อ
อย่างเบอร์แดงอย่างเบอร์แดงแทงไป
ไอ้ดำไอ้ดำอัดไป
น้ำเงินนะเสียนไม่เชื่อน้ำเงินนะ
เสียนไม่เจือเสียนเจือแดงเสียนเจือแดงนะครับเสียนเจือแดงราคาอยู่แดง
ดำเกียร์ไป มีมาหน้ามาหลังนะตัวแดงมีมาหน้ามาหลังนะ
น้ำมันตั้มราคาอยู่แดงครับ
เริ่มแทงไม่โดนแล้วเบ้เริ่มแทงไม่โดนแล้วไม่แล้วเริ่มเอาหัวไปโมงแล้วครับ น้ำเงินเริ่มโมงแล้วครับไม่มีปลายยอด
ไอ้เอ้ยหิวนะหิวนะ
แทงติดแล้ว ติดแล้วแล้วมายิงติดแล้วไปเหมือนกับไว้กับไปเหมือนกับติดไปมั่งแหละติดไปมั่งแหละติดแทงโต๊ะแล้วครับแทงโต๊ะแทงโต๊ะกับแทงโต๊ะ
ติดนะติดนะ แหบไอ้ล่ะ ไอ้ยาสมาธิไอ้ดำแทงไป
ปิดก็ไม่ปลื้อปิดมั่งโต๊ะมั่งไอ้แทงไปก่อน
ลำหนักครับลำหนักโตมุมน้ำเงิน
เออ ปิดมั่งโต๊ะมั่งไอ้แทงไปก่อนนะมันว่าผมแทงก่อนผมแทงก่อน
นะ ทั้งตัว แล้วว่าทั้งตัวทั้งเข่านะครับดูนะดูข้างๆนะครับ
หวาบลือหวาบลือนะมาจิกหวาบลือ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ดำกันนิ่งนะตัวดำนิ่งนะ
หวาบลือหวาบลือหวาบลือใครแทงใคร
ไปเลยครับกำลังมันครับ จ้องกันอยู่ครับ
ใครแทงใคร
ไปเอาหันหน้า
ใครแทงใครครับใครแทงใครแทงไป
ไอ้ดำแทงไป
แดงกับแทงกับป้า
แทงจี้ไป
อ่าน้ำเงินทิ่มไป
แดงกับหนิงนะครับแดงกับหนิงไม่รู้สึกกระทบกระทานนะมันแทงไป
แย่ไป หนังสือดีหนังสือดีน้ำเงินอ่านออกหรือเปล่า
ดูกับหนังสือดีปกกับเขาในหวาบลือ
บังมานะบังมาดำอยู่ซ้ายแดงอยู่ขวานะ
เล่กับ เล่กับหัวหนังสือผ่านไหมเล่กันเล่กัน
แดงเขากว้างนะแดงเขากว้างดำเขาแคบเขาอยู่ไหนกว่านะ
เสียนเจือแดงเสียนเจือแดงครับสมาชิกเสียนเจือแดง
เขาคมนะเขาคมนะตัวดำเขาเดียวเขาคมนะ
แห่นะน้ำเงินนี่มันแห่นะ
ไปเขาแตกนะไปเขาแตกนะไปเขาแตกนะ
ปลายเข้ากลาง กลางสายนะมึนแตกมาแล้วครับแตกมาแตกกับเข้าแตกแตกเข้าแตกแตกกับเข้าแตก
อ้าว เอ้ยดำแดงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแดงมาเลยแดง
แตกครับแตกเข้าแตกแตกเข้าไป
เฮ้ย
เข้าแตกกับแตกนี่ผมแตงเพื่อซึ่งแตกกับผมแตงเพื่อ นะมึนว่าผมแตงเพื่อ
แล้วสมาชิกสามสองรองสามสองรอง
ราคาราคารองนะราคารองนะราคารองนะ
ราคาดันร่องราคาดันร่อง วาบเลยอย่าอย่าอย่าดำมือเหมือนกันแตงมาแล้วแตงกันแตง
เอ้าย้ำไปกันไปย้ำไป ย้ำไป
แตงมาแตงแล้ว ยังไม่เบ้ยังไม่เห็นเบ้เห็นเลยราคามาเบ้เห็นเลยราคามาเอิ้นมาเอิ้นมาเอิ้น
มือดำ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  มือดำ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 ไอ้ดำแดงไป
แทงไป แทงไป
แดงไป
เออ
เฮ้ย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 ไอ้แดงจะแต้งไปมาไอ้ดำแดงไป
แทงไปนั่งช่วยดีแบบนี้ แทงไปแทงไป แทงไป แทงไป
ดำตอนมาเลยนะแดงถอยยาวนะแดงถอยยาวนะแล้วว่าประเทศทางนะครับ
แทงไปก่อน ราคามาเอิ้นราคามา
เอ้ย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 ดำต่อนะดำต่อนะดำต่อนะ
อย่าไม่ แทงไป
ไอ้ดำแดงไป
แตกมันบอกเกี่ยวล่ามเลยครับเข้ากลางสายกล้องหนามันแตกมันบอกบอกเกี่ยวล่ามแล้วแตกมันหมายกวาดแล้วแตกมันหมายกวาดแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแดงมีเออแดงมีดุงดุงนะแดงยอมแดงยอมไปแล้วแดงไปแล้วแดงวิ่งแดงวิ่งแดงวิ่ง
เงินได้มาเดียวเงินได้มาเดียว
ดำได้มาเดียวดำได้มาเดียวดำได้มาเดียว ดำได้มาเดียวดำได้มาเดียว
เบรกเลยนะมาจิกเออวีวอวีวอวีวอ
ลองสาม ลองสาม
พลิกแล้ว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 
เบรกแล้วสมาชิกเออ
พลิกแล้วแตกแล้วเขาว่าต่อก็ไม่ครับต่อว่าต่อก็ไม่ไม่ต้องเบียด
ไอ้ดำเดียว มาตะพอนะเข้าเองนะเข้าเองนะ
ต่อว่าต่อก็ไม่เข้าเอง ความเลย เดินเข้าไปเดินผู้ไปไปแล้ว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 
อ่าลำชนะเลยดำชนะเลยดำชนะเลย
เลขาไม่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับเลขาไม่
สี่นาทีครับสี่นาทีนะ
นั่งซื่อดีก็ทำอะไรไม่ได้เลยครับ
แดงงามตะวันเดือดนะครับแดงงามตะวันเดือดนะขวัญใจน้องดีน้องทรายขวัญใจคนเดิมนะครับแพ้ไหมนะ
แผ่ไม่แข่งเกิดได้ครับ
วันอาทิตย์วันอาทิตย์อำเภอเปิดนะวันอาทิตย์อำเภอเปิดให้นะครับวันนี้
เปิด